มิลค์แลนด์ ดินแดนแห่งนม บรรยากาศนั่งชิล สบายสบาย สไตล์คาเฟ่ พร้อมเมนูหลากหลายที่น่าสนใจ เพื่อให้ทุกคนได้ดื่มนมที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการจากนมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาอุตสาหกรรมโคนมมาอย่างยาวนาน เพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี มิลค์แลนด์ คาเฟ่นมวัวแดง ไทย-เดนมาร์ก หนึ่งในธุรกิจขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ให้บริการจำหน่ายสินค้าที่มีประโยชน์ ด้วยวัตถุดิบนมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผง ในเมนูที่หลากหลาย ด้วยกลิ่นหอมจากนม และความกลมกล่อมที่ลงตัว เมนูกาแฟ เมนูชา เมนูนมปั่น นอกจากนี้ยังมีเมนูเค้ก เบเกอรี่ รวมถึงเมนูสำหรับคนรักสุขภาพ เมนูเครื่องดื่มคีโต ทั้งนี้ยังมีผลิตภัณฑ์นมไทย-เดนมาร์ก วางจำหน่ายอยู่ภายในมิลค์แลนด์ ในราคาที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่าย พร้อมบรรยากาศสบายๆ สำหรับทุกเพศทุกวัย องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ยังคงมีการพัฒนาธุรกิจใหม่ที่ต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มการเข้าถึงสำหรับผู้บริโภค เสริมสร้างวัฒนธรรมในการบริโภคนมให้มากขึ้น และเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการ ให้มีอาชีพ มีรายได้อย่างยั่งยืน องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย มีเป้าหมายที่จะพัฒนาบริหารธุรกิจเฟรนไชส์ Thai-Denmark Milk Land ให้สอดคล้องกับค่านิยมการดื่มของผู้บริโภคสมัยใหม่ ส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีรายได้ จึงได้สนับสนุนสำหรับผู้ที่มีความสนใจ อยากเป็นผู้ประกอบการ ได้มีโอกาสเป็นผู้ดำเนินกิจการร้าน Thai-Denmark Milk Land ในรูปแบบการซื้อสิทธิ์เฟรนไชส์สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลย
มามามิวแลนด์ดื่มนมเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง From farm to you
นมสดจากฟาร์ม สู่เมนูเครื่องดื่มพร้อมเสิร์ฟ แสนกลมกล่อม มิลค์แลนด์ ดินแดนแห่งนม
มามิวแลนด์มิวแลนด์กันมามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแลนด์